นอกตลาดเป็นครั้งแรกค่ะ โดยทางด้านของคุณตรีพลภูมิวัฒนะ Private Banking Business Head Private Banking Group ของธนาคารกสิกรไทย ระบุบอกว่า KBank Private Banking ได้ร่วมกับบลจ. Land and House เปิดตัวกองทุนใหม่ แอล เอช ไทย พี อี วัน ยู ไอ นะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของการเสนอขายหุ้นนอกตลาดของบริษัทไทยในรูปแบบของกองทุนค่ะ ผ่านกองทุนหลัก Fullerton Thai Private Equity Fund ที่สิงคโปร์ เน้นลงทุนในธุรกิจขนาดกลาง แปดถึงสิบสอง บริษัทนะคะ ที่มีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกบริษัทเป้าหมายก็คือบริษัทที่มีศักยภาพสูง มีรายได้ ห้าร้อยถึงสามพัน ล้านบาท และมีกำไรอยู่แล้ว หรือเคยทำกำไรได้ดีแต่ประสบปัญหาระยะสั้น เน้นเลยไม่ใช่ธุรกิจสตาร์ทอัพที่ยังไม่เคยมีกำไรนะคะ และบริษัทเป้าหมายจะต้องอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีแนวโน้มเติบโต สอดคล้องกับเศรษฐกิจไทยในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นค้าปลีกอาหารการผลิตอุตสาหกรรมขั้นสูง การศึกษาเทคโนโลยีและข้อมูลสุขภาพการแพทย์ และบริการด้านทางการเงินค่ะ โดยการเลือกบริษัทในลักษณะแบบนี้เนี่ยเพื่อที่จะควบคุมความเสี่ยงของกองทุนให้น้อยกว่านะคะ เน้นการลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพหรือว่าบริษัทร่วมทุนหรือว่า Venture Capital นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าพูดถึง Venture Capital หรือว่า Startup นั้นอาจจะเป็นบริษัทที่เพิ่งเริ่มต้นและยังไม่มีกำไรนะคะ แต่อันนี้เนี่ยการันตีเลยว่ามีกำไรมาแล้ว แต่ว่าประสบปัญหาธุรกิจระยะสั้น โดยกองทุนนี้เนี่ยนะคะสำหรับนักลงทุนรายใหญ่พิเศษเท่านั้น ระยะเวลาการลงทุน เจ็ด ปี พร้อมขยายการลงทุนไม่เกิน สอง ครั้ง ครั้งละ หนึ่ง ปี คือเอามาให้ดูนะคะว่า
ค่ะ
อันนี้เป็นนวัตกรรมละแล้วก็เป็นการเปิดโอกาสนะคะให้ภาคธุรกิจที่อาจจะมีปัญหาแต่ว่าผลงานเข้าตา
อืม
มีโอกาสระดมทุนได้ค่ะ